แม่ใช่บ้าง นี่ครับ
เอ๊ะจืนเป็นแต่เด็ก
มาถึงแล้วครับผมทีมงานพวกเราครับอาจารย์นุนำทีมโดยอาจารย์นุครับวันนี้ กินข้าวเสร็จก็จะวิ่งเลยครับ เพราะว่าร้อนวิชา อาจารย์นุมาเหยียบถิ่นโทหนึ่งแล้วครับวันนี้เนาะ นี่ครับทีมงานพวกเรา มีทั้งพญานาคมีมาหมดครับตอนนี้ ขนมา <laughs> ว้า ดีไม่ดีโดนฟันล่างครับเมื่อกี้ฟัน <laughs>
ไว้ไหนวะไม่รู้ตัวอะไร
กางเกงนี่ผมให้มาตอนมาในสวยนะครับแต่ตอนนี้ดูไม่ได้แล้ว
อยู่ขนาดนี้บอกว่ากันสบาย
<laughs> อ๋อทีมงานครับ ทีมงานรถดำหล่อๆครับทีมงานรถดำบุรีรัมย์ของพวกเราครับเนี่ยวีระคาบล็อกสอธนากรแล้วก็คันนี้ครับน้องใหม่ครับ872984สระบุรีครับคันนี้น่าจะแรงกว่าเขาครับ ดูไปแล้วเนาะ เพราะว่า
ไปโทรไปนี่แล้ว4-5 ร้าน
ฮะอะไรนะ
คาราโอเกะ
อ๋อเปิดได้ใช่ไหม
ไปวนดูแล้ว
เปิดแล้วครับ
ตำรวจทุกร้าน
แต่อย่าให้ นักร้องเห็นนะครับ
เคี้ยวหมากรอ
ใหม่ๆก็เข้าไปดูดีเหี้ยมครับสวดสักแป๊บครับ <laughs> ความฮาบังเกิด เกิดความฮาแน่นอน น้องๆจะสำลักแน่นอนครับ
ยกเลยวันนั้นผมยกขึ้น
เนี่ยทีมงานจะเอารถ <laughs> คูโบต้า RT 100ครับของพวกเรา นี่ บรรทุกมากับรถ10 ล้อ สายโหดของเราครับเนาะ วันนี้จะ ทำให้น้องๆดูครับวันนี้ จะขนดินให้น้องๆดูว่าพละกำลังจะขนาดไหนครับวันนี้ นี่ครับบรรยากาศหน้างานพวกเราครับวันนี้ยังไม่ได้ลงทำงานเพราะว่าฝนตกครับเมื่อคืนตกหนักเนาะ เราเพิ่งย้ายรถดำมา รอบแรกมา3 คันครับ ตรงนี้น่าจะมีตามมาอีกสัก 4-5 คันครับ พวกเราก็จะมาบรรเลงกันแล้วเนาะ มาลุยกับหน้างานของพวกเราแล้วครับนี่ฮะบรรยากาศ เย็นๆครับ เย็นๆแต่ไม่สบายครับเรียกว่าเย็นๆเรื่องของอากาศ ลมฟ้าอากาศน่าจะมาครับแต่ฝนน่าจะมาแล้ว เนี่ย เมื่อคืนก็มาหนัก ตอนบ่ายก็มาหนักพอสมควรก็เลยทำงานไม่ได้ครับ นี่ก็คือว่า พอวิ่งได้แล้วครับเดี๋ยวจะลองดูครับว่า เราจะวิ่งได้หรือเปล่าเนาะ นี่ฮะที่หลับที่นอน เพื่อนสาวมีหลายคน เนี่ยเพื่อนสาว มีแต่เพื่อนสาวครับอยู่นี่
แก้เหงาได้
แก้เหงาพอ อาจารย์เปิ้ลบอกว่าแก้เหงาได้ครับเปิ้ลข้าวเหลือนิดเดียวไหมวะ
นะ
ข้าว
ไม่เดียวเหรอ
ทำไมไม่บอกพี่ พี่บอกว่าให้โจให้เขียนให้เขียน
ไม่รู้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถึงก็ข้าวสาร มันยิ่งใกล้ๆด้วยครับ
ที่จริงนะเอามากระสอบใหญ่ก็จบเลยเฮีย
ได้ ผมขนมาได้ยังไงเฮีย
10 ล้อก็มา อะไร
มึงไม่พูดเนาะ
6 ล้อที่บ้านตามอีกก็ที่จริงไม่ต้องคิดมากดอกเอามาสอบใหญ่นี่ผมจะไม่โทรกวนคุณเลยนะ
อืม อืม
เอามากระสอบเล็กหมดโทรไปเอ้ย2 วันไปหาย 3 วัน
อืม
4 วันถึงมา
พยายาม
ผมงงเหมือน
หุบริมฝีปากด้านบนนะ
มัน เหมือนว่าตีหม้อข้าวตัวเองอย่างเช่นเมื่อวานเนาะเปียกน้ำแข็งหมด เดี๋ยวไป เงินซื้อแข็งมีนะ เดี๋ยวไปแป๊บนึงโอ้ยกูอยู่นี่กูยุ่ง อะไรวะ
ก็พยายามหุบปากเวลาคุย
ฝากบอกครับ
ไม่มันจะเห็นมันจะ
สุรัตน์นะครับสุรัตน์คุณสุรัตน์
เห็นของดี
คุณยายผมโมโหคุณสุรัตน์
อาจารย์แบงค์หุงข้าวต้มหรือเปล่าเนี่ย โอ้พวกเรามีทั้งห้องน้ำพร้อมใช้ตรงนี้แล้วมีห้องน้ำแล้วมีครัว โอ้ตรงนี้เสร็จสับครับไปกลับบ้านยังนี่
ยังไม่หรอก
ไว้ อาจารย์แบงค์ยังไม่ได้ไม่กลับบ้านเลย จิ ฮะ
โอ้สิถามมาส่ง
อ๋อว่าจะลักกลับบ้าน นี่ครับบรรยากาศหน้างานพวกเราก็จะฉุกลงหุกแล้วก็ประมาณนี้ครับนี่ฮะ โอ้ สงสัยอาจารย์เปิ้ลรินหรือเปล่า หลักฐานครับ ชีเข็บดีกรีครับ นิดเดียว นี่ฮะ ช็อตเด็ดครับ โอ้ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดครับ การเอาคูโบต้า RT 100ลงครับของพวกเรา โอ้ ใช้เจ้า XCMG XE 215C ครับเกาะลงมาสุดยอดนะครับ ฮะ ไว้ไหนก็ได้พี่มันเดินได้ตัวรถมันนี้รถมันสตาร์ทได้ตัว
เอาวางเกียร์
นี่ครับเรียบร้อยครับผม เปิ้ล ต้องหาวิธีตั้งไว้อันหนึ่งเพื่อที่จะดึงน้ำมาแหละเพราะว่า ทีมงานมาหลายคนเลย ตั้งได้ไหมตรงนี้ได้ไหม
ยังน้ำแห้งสูบออกก่อนแล้วเราค่อยปั้นเราค่อยวางทีหลัง
โอ แล้วมันเร่งมาเร่งผมมาครับ
คุณอย่าไปใจร้อนอะไรเยอะ
แน่
งานแบบนี้
มีแต่คุณแหละเอาพญานาคอย่าลืมเอาพญานาคมาด้วยครับ ยอดครับ
ก็ต้องเอามางานต้องใช้
สมอง บรรยากาศครับ
วาดาวาดแมวเลย
นี่
เราปิดตัวนี้ ตาละพัด 5 ตัว
เปลี่ยนมือไม่ซ้ำ
คือไม่มีเบื่อ
เฮ้ยเบื่อไม่มีกลิ่นเปลี่ยนตลอด
แกเครียด บวกเลยผมบวกไปให้ บวกเลย
นี่อันลองแห่งลองไปเคยอยู่ในปลายประเทศนี้ เท่าเลย ความเท้า ดำแรงแรง
จากมือเจ้าคนไหนบึ้น
กันไอ้บื้น มือเปล่าชิมนี่
ฮะ
ก็มือเปล่าชิม
มือเปล่าน้อง
อำปลายังเยอะคือว่าคือไม่คืออย่าพูดก่อนตัดสินใจมันก็เก็บ
ได้ ผมไม่นี่กูดูนี่
ดูนะเอาไปทำไม
ได้เอดูนี่ได้ครับครับ
น้องเดินอะไรบอก สงสัยจะคิดถึงพี่ชายครับ
หมู
อยู่ป่า
หมูนะ
<laughs> อยู่ป่ามาหลายวันแล้วครับตอนนี้อยู่ในหุบเขาครับ คิดถึงพี่ชาย <laughs> เดี๋ยวทีมงานหาที่หลับที่นอนกันนะครับ หาเอาเองเด้อ อยากนอนตรงไหนก็เลือกเอาครับบรรยากาศที่เรียกว่า
ไม่อยากนอนทางนู้นเด้อเดี๋ยวลงมาลากรถเอาไปเด้อ
เดี๋ยวพี่ใหญ่มา
พี่ใหญ่มาลากเอาไป
ตรงนี้ระวังครับ
นี่ดูช้างดุ
ระวังช้างครับระวังช้างลงมากลางคืนครับเนาะ นี่ระวังครับตรงนี้โอ้ตั้งแคมป์ได้ไหม เราสามารถตั้งแคมป์ตรงนี้ได้นอนได้เลยครับเรียงแถวนอนได้เลยแล้วก็เดี๋ยวต้องระวังครับรถสีชมพูนี่ระวังเด้อ ช้างชอบ เจ้าถิ่นมาชอบแล้วครับตรงนี้ โอ้หมาหลายตัวเลยเกินเนี่ย
ไล่
คันน้อยไม่ได้มามีรถดันด้วย
เดี๋ยวมาอีก2 วัน
ประมาณนี้นะ
เดี๋ยวเอาคันนี้โกยก่อน เคลียร์ที่ก่อน คันไหนก็ได้แล้วแต่เขา
เอาดินี่ลงปู เทบนดิน
เดี๋ยวจะให้10 ล้อปูทางให้ก่อนนี่2 เพลาแรงๆ <laughs> อาจารย์นุมองหาเพลาเลยครับ เพลาหลังไม่มีมีแต่เพลาหน้าครับ
ใส่สัก3 ปีบทก่อน
เนาะให้มันเหยียบให้มันกว้างๆเนาะ บดไปบดมา แล้วก็เอาดินเท พรุ่งนี้ทีมงานของเราจะมาเสริมทัพอีกครับ รถดำหล่อๆครับสธนากรเนี่ย มาดูว่าคันสีแดงนี่จะแรงเหมือนสีหรือเปล่าครับเนาะ เนี่ยใหม่ขนาดไหนครับ ยัง ตัวเจิมยังไม่หายยังไม่หลุดเลยหรือว่าไม่ล้างก็ไม่รู้เนี่ยยังอยู่เลยครับเนี่ย ต่อไปพวกเราจะทำธงชาติ รัสเซียครับเนาะนี่ฮะมีแต่สหรัฐเราจะทำรัสเซียกัน
มีเวลา คุยต่อกันเป็นไลน์ ทำอะไร เอ้ยงานเกย์ สองคันนี่เอ้ย
เมื่อวานลมมากองอยู่ได้ตรงนี้จุดเดียว เปียกหมด
กลางวันนะ
เย็นๆตอนบ่ายๆ บุ้มนี่ลงตรง
อันนี้ใส่อะไรโอ้โหนี่ครับ สุดยอดเลยครับทีมงานพวกเรา
200 บาท
200 บาทเองครับมา เงินคนอื่นเขาก็พูดทำไมครับเนาะใช่เงินเราครับ พรุ่งนี้ครับช่วงเย็นนี้สูบซิ่งของเสี่ยเอกจะมาครับเดี๋ยวเรารอชมกันครับว่าสูบซิ่งจะแรงขนาดไหนเราจะดึงน้ำเสร็จภายในให้เสร็จภายใน1 วันครับเพื่อจะได้ลุยเลยครับเนาะทีมงานเราจะได้จัดการเลย มาอยู่โอ้ยลังเลใจนานแล้วหมดแต่เชื้อเพลิงไป10,000 กว่าบาทนะครับน้ำยังไม่แห้งยังไม่ หายไปจากตรงนี้เลยครับเดี๋ยวจะลองรอเสี่ยเอกมาเพราะว่าเสี่ยเอกมาดูหน้างานแล้ว เย็นนี้น่าเจอกันครับกับเสี่ยเอกสูบซิ่งครับนครปฐมครับตอนนี้ย้ายสาขามาอยู่ที่ น้องกี่แล้วครับ ทีมงานจะได้กินข้าวกันครับคลิปนี้ก็ เอาแค่นี้ไว้ก่อนครับ สวัสดีครับ